โอเค สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผม Darkmirage นะครับกับเกมที่มีชื่อว่า Legend of Keeper นะครับผม แนวเกมก็จะประมาณ เราเป็นผู้ควบคุม dungeon เออ เราก็จะมีฮีโร่ หรือเราเรียกว่านักผจญภัยนะครับผม มาบุก dungeon ที่เราคุมอยู่ โดยเราจะรับบทเป็นหนึ่งในสามตัวละครนี้นะครับ คือเซนทอร์อ่า แล้วก็มีผมไม่แน่ใจน่าจะเป็นเผ่านากาหรือเปล่า แล้วก็เป็น Engineer นะครับผม หรือกอบบิน ผมไม่ชัวร์เหมือนกัน ผมลองเล่นไปได้แค่นิดเดียว โอเค โดยกดง่ายๆครับ เราจะทำการจัดการ อ่า dungeon ที่เราคุมอยู่นะครับ โดยการวางกับดัก set monster หรือใช้เอฟเฟกต์ของตัวฮีโร่เรานี่แหละ แต่ละตัวจะมี skill ที่ต่างกันนะครับ ในการจัดการกับฮีโร่ที่มาบุก dungeon ของเรา โอเค ตัวเกมจะเป็นยังไงก็เข้าไปดูข้างในกันเลยครับ โดยเริ่มต้นมาเราจะทำการสร้าง save ของเราก่อนนะครับ เขาถามว่าเราจะต้องการเล่น tutorial ไหม ซึ่งผมเล่นมาแล้ว ผมก็จะข้าม โอเค จะเป็นการเลือกฮีโร่นะครับ โดยฮีโร่แต่ละตัว เออไม่ใช่ฮีโร่สิเขาเรียกว่าบอสประจำ dungeon แต่ละตัวจะมีค่า stat ที่ต่างกัน อ่ะ โดยจะเป็นตัวนี้ที่เปิดให้เราเล่นก่อนนะครับ ก็คือตัวเนี้ยจะเก่งเรื่อง monster จะอ่อนเรื่องกับดัก แล้วก็จะมีเวทที่ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ แล้วก็จะเป็นการลดขวัญกำลังใจที่เกือบเกือบเกือบจะแรงเนาะ ตัวนี้ก็จะเป็น monster ที่ไม่ค่อยเก่ง แต่จะเน้นเรื่องกับดักที่รุนแรง spell เวทก็คือไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ครับ แล้วก็ลดขวัญกำลังใจที่กลางๆนะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นเน้นเวทนะครับ ก็น่าจะเป็นเผ่า Ancient หรืออะไรสักอย่างที่ใช้เวทเก่งแหละผมว่านะ ก็ trap กับมันที่ให้มาก็ก็ก็ใช้ได้นะ Slave Hoarder นะครับ ตัวที่เราจะได้ในตอนแรกก็ถ้าเวลหกเราจะสามารถปลดล็อก Slave อ่ะอ๋อ เขาบอกว่า Slave Hoarder ต้องเวลหกก่อนถึงจะปลดล็อก Enchantress ตัวนี้ให้มาใช้ได้ แล้วก็จะปลดล็อก Engineer นะครับ ไม่ให้มาใช้ โอเค go
Torture? It's a passion.
ดูที่หน้า stat นะครับ ตรงนี้ก็เป็นข้อมูล bio เอ่อ biography นะครับ ข้อมูลของเนื้อเรื่องของตัวละครตัวนี้นะฮะ ก็จะต่อมาเป็น stat นะครับ เลือดเริ่มต้นที่ พันสองร้อย พลังโจมตีเริ่มต้นที่ แปดสิบ ความเร็ว เก้าสิบ แล้วก็ motivation ก็คือการฮิวเลือดต่อ turn หรือก็คือ regeneration นะครับ ตัวนี้กันไฟ ยี่สิบ แพ้น้ำแข็งนะครับ แล้วก็มีเกราะเริ่มต้นที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โอ้ยแพ้แพ้อากาศเสียแล้วก็แพ้น้ำแข็ง แล้วก็กันพิษด้วยนะครับ อายุ ห้าสิบสี่ ปีนะครับ ชื่ออะไรเนี่ย ม็อกเหรอ เผ่าเซนทอร์นะครับ Game mode จะมี classic กับ custom ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าต่างกันยังไง อ๋อ custom คือเราจะเลือกตรงนี้ได้ โอเค แต่ผมไม่เคยเล่นนะ ผมไปคลาสสิกแล้วกัน นี่ก็คือเซตที่เขาให้มาตอนเริ่มต้นนะครับ ผมก็จะเป็นกับดัก หนึ่ง สอง สาม ชิ้น แล้วก็ monster อีก แปด ตัวนะครับ อันนี้ก็คือเผ่า monster ที่เราควบคุมอยู่นะครับ จะเป็น Orc หรือ Goblin ไม่แน่ใจ Goblin หรือมั้ง Goblin แล้วก็เป็น Skeleton แล้วก็เป็น Devil นะครับผม ส่วน Talent เริ่มต้นมาเราจะมี Talent Point หนึ่งอัน ให้เราเลือกอัพตามที่เราอยากจะใช้นะครับ ตัวนี้จะเป็น Each time a monster is defeated grant อ๋อ เมื่อมี monster เราเสียชีวิตจากการต่อสู้หนึ่งตัว จะมีเปอร์เซ็นต์ สิบ ในขั้นแรกแล้วก็ ยี่สิบ ในขั้นที่สองนะครับ ที่จะทำให้ Master ก็คือตัวนี้ของเรานะครับ ได้รับ Shield ก็คือโล่ซึ่งจะกัน damage จากการโจมตี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ น่ะ โอ้เยอะนะเนี่ย แล้วก็จะเป็น Grant to the Master fifty percent or chance to give enrage อ๋อ ก็คือเมื่อ Master นะครับ โดนโจมตีจะมีโอกาส ห้าสิบถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือมันมีสองขั้นเห็นไหมทุกคน ก็นี่ขั้นแรกจะมีโอกาส ห้าสิบ ขั้นสองจะมีโอกาส หนึ่งร้อย นะครับ ในการที่เราจะโกรธนะครับผม สภาวะโกรธจะทำให้เราโจมตีทั้งกายภาพแล้วก็สภาวะจิตใจแรงขึ้นอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ตัวนี้คือ จะทำให้การโจมตีทางจิตวิญญาณแรงขึ้น สิบถึงยี่สิบ เหรอ อันนี้ผมไม่ชัวร์นะ อันนี้คือเมื่อเราสามารถจัดการฮีโร่ที่มาบุก dungeon เราได้แล้ว เราจะได้รับโอกาส สิบถึงยี่สิบ เอ่อ สิบเปอร์เซ็นต์ ในขั้นแรกและ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในขั้นที่สอง ในการที่จะทำให้ monster ในกลุ่มที่ที่สู้ด้วยตอนนั้นของเราอ่ะ โกรธ สาม turn นะครับ เราจะตีแรงขึ้นอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะ อู้ อันนี้ดีนะ แต่อะไรดี อันนี้ดีกว่านะ ผมว่าใช้อันนี้แหละ ลุยกันเลย โอเค นี่คือหน้าปฏิทินนะครับผม เราจะสังเกตว่าตรงนี้มันเขียนว่า week week หนึ่ง ก็คือสัปดาห์แรก จะเริ่มด้วยการที่มี adventure นะครับ ก็คือนักผจญภัยนะครับผม ในการเข้ามาบุก dungeon ของเรา โอเค เราไปต่อเราสามารถจัดการ monster ตรงนี้ได้นะครับผม ก็คือนี่เขาจะเขียน room หนึ่งและ room ที่สองเนาะ เราสามารถโยกย้ายเขาได้นะ ว่าอยากให้เขามาอยู่ห้อง ห้องที่หนึ่งหรือห้องที่สอง โดยห้องแรกเนี่ยจะตายเป็นประจำ ผมก็จะเอา พวกที่ตีแรงๆ ไปไว้ห้องที่สองเพื่อจัดการนะครับ อันนี้ก็คือแท็บกับดัก มี garrison ก็คือ monster ที่เราไม่ได้ใช้แล้ว เราจะมาไว้ตรงนี้เพื่อให้มันพักฟื้นนะครับ พักฟื้นยังไง เดี๋ยวรอดูกันเลย โอเค เราจัดการเสร็จเรียบร้อยแล้ว ข้างล่างจะเป็น blood ก็คือเลือดนะครับ จะได้จากการที่เราสามารถฆ่าฮีโร่ได้ ส่วนตัวนี้ tear ก็คือน้ำตา เราจะได้จากการที่ฮีโร่หมดกำลังใจในการสู้แล้วมันจะถอยกลับไป ส่วนเงินก็คือได้มาจาก การทำกิจกรรมพวกนี้แหละ เดี๋ยวเราจะได้ตังค์มา มันเป็น resource สามอย่างในเกมที่เราจะได้ใช้นะครับผม ส่วนข้างล่างก็นี่เลย เอช พี นะครับ ก็คือเลือดของ อ่า บอสของเรานะจะอยู่ที่พันสอง แล้วก็ regen turn ละยี่สิบสี่ต่อสัปดาห์นะครับ ก็คือนี่หนึ่งสัปดาห์ สองสัปดาห์ สามสัปดาห์เนาะ แต่ละสัปดาห์จะมีอีเวนท์ที่ต่างกัน เราควรเลือกดีๆ อ่า ไปดูอีเวนต์แรกนะครับ ก็คือ Adventure ที่เขาเรา โอเค เราจะต้องทำการ เลือกจัดการดีๆ ว่าเราจะให้ใครมาอยู่แนวหน้า อ่ะ โดยดูจาก stat ข้างล่างทุกคนเห็นไหม stat ตรงเนี้ย ตัวนี้จะกัน กายภาพ สามสิบห้า กันพิษ ห้าสิบ ซึ่งพวกนี้โจมตี force อ่ะ ตัวนี้โจมตีด้านหน้าด้วยธาตุอากาศ ฟิสิกส์โจมตีด้านหลัง โจมตีแบบ area ด้วยน้ำแข็ง ตัวนี้กันน้ำแข็ง ห้าสิบ เลยเหรอ งั้นเอาตัวนี้ลงดีกว่า ตัวนี้ตัวไหนโจมตีด้านหลัง ตัวนี้โจมตีด้านหลังมีกายภาพ ตัวนี้กันกายภาพ นิดหน่อย ห้องแรกผมจะจัดการเป็นแบบนี้ ห้องสองเป็นการ set trap นะครับ ก็คือกับดัก ตัวนี้ทำให้เลือดไหลทำ damage สิบ แล้วก็ทำให้เลือดไหล turn ละสิบ เป็นจำนวนสอง turn เอา turn ละห้า เขาเขียนไว้นะครับ turn ละห้าคูณสองคือ รวมสอง turn เสียเลือดไอฮีโร่จะเสียเลือดสิบ ตัวนี้จะทำให้ลด ขวัญกำลังใจสิบ แล้วก็ ทำให้ติด สถานะลดขวัญกำลังใจไปอีก turn ละห้าอีกสอง turn ก็เป็นยี่สิบ แล้วห้องต่อไปโจมตีแรงขึ้น แล้วก็ลด ลดขวัญกำลังใจอีกสิบ ผมเอานี่แล้วกัน ว่าฮีโร่พวกนี้กันกายภาพตัวนี้กันน้อยนะ สองตัวนี้ยังกันอยู่ โอเค เอาตัวนี้แหละปีปีบับ อันนี้คือ skill ของบอสเรานะครับ มันใช้ยังไงเดี๋ยวผมจะไปบอกอีกทีหนึ่ง ผมก็จะจัดเหมือนเดิม ตัวนี้แพ้น้ำแข็งฮะ ตัวนี้แพ้ไฟนี่เออไป อ่า เอาแบบนี้แล้วกัน บอสจะได้ตีแรงๆ โอเค เริ่ม นี่คือ turn ที่จะใครจะเริ่มก่อน ใครจะ เริ่มทีหลังนะครับ โดยจะนับจาก speed ก็คือตรงนี้นะครับ ว่าใครเร็วที่สุด อ่า ตัวนี้โจมตี ขวัญกำลังใจ อืม ใช่ เราต้องจัดการตัวหลังก่อน ตัวหลังมันตี เอ โอ อี นะครับ Area Damage ตัวนี้ ตัวนี้เรายังไม่ติด Bleeding เอา เอ โอ อี ดีกว่า อื้อ เจ็บ อื้อ ตาย ลดขวัญกำลังใจ ทำให้เลือดไหล อ่า เลือดไหลดีกว่า เสียบไว้ เนี่ยติด debuff แล้ว ติด debuff เยอะด้วย อืม ตายปะเนี่ย อืม เกือบ เอ้า ล้าง debuff เฉย โอ้ เฮ้ย มีฮิวด้วย แต่แล้ว โอเค นี่คือ skill ของบอสนะครับ เริ่มจาก Burning Rip เหรอ ก็คือแส้ ที่เผาไหม้นะครับผม จะทำให้เกิด damage ไฟทันทีหกสิบ แล้วก็ติดสถานะ burn เลือด เอช พี นะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ สาม turn นะครับ โอเค โอ้แรงมากนะ ดูจากเลือดที่มันหายไป ตัวนี้มันแพ้ไฟเนาะ สองคือทำให้ monster ในกลุ่มถัดไปห้องถัดไปห้องนี้ ตีแรงขึ้นอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือติดสถานะตีแรงขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ สาม turn นะฮะ แล้วก็นี่เป็น ลดขวัญกำลังใจแล้วทำให้ กับดักแรงขึ้นอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โอ้ อันเนี้ย เอาตัวหลัง เจ็บมาก อืม อย่าให้เขาได้ตี ตัวนี้น่าจะตายละ เล็งตัวหลังสิ เออ โอเค เสียชีวิตไปละหนึ่ง เอาสองอีกตัวนี้ก็ตายละ กอบวิน แทง โอ้กันพิษอีก เอ้ย พอดีเลย อ่า หลังจากจบ อีเวนต์นะฮะ ก็จะมีของรางวัล อ่า ผมลืมบอกว่า แต่ละ กลุ่มนักผจญภัยจะให้ของรางวัลที่แตกต่างกัน จะเป็น Monster Artifact หรือว่าจะเป็น เอ่อ กับดักนะฮะ ให้เราเลือกดีๆ ว่าเราอยากได้อะไร Skeleton ตัวนี้ไม่ค่อยดีนะ เลือด เอช พี เขาน้อยนะ แล้วเขาตีแรงมากเลย ตีเป็นน้ำแข็ง หกสิบ damage นะ แต่ผมต้องการตัวนี้ ตัวนี้มันดีมาก มันกัน damage กายภาพตั้ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ หลังจากเราสู้จบ monster ตัวไหนที่ตายเขาจะเสีย ค่าเขาเรียกว่าพละกำลังนะครับ ก็คือ stamina อ่ะผมเลือก stamina แล้วกัน แต่มันมีศัพท์ในเกมอยู่แล้วแต่ผมลืมแล้ว <laughs> โอเค เขาจะเสียตัวนี้ไป ถ้าสูญเสียหมดตัวนี้ต้องพักยาวนะครับผม เราดูยังไง ดูอย่างนี้ ก็คือนี่ในแต่ละห้องเนาะ มันจะบอกเลยว่าเนี่ยตัวนี้มันตายจากการต่อสู้เมื่อกี้ใช่ไหมที่มันยืนอยู่หลังสุดอะ อ่า แล้วก็ตัวนี้กับตัวนี้ที่เขาไม่ตายเขาก็ไม่เสียถูกไหมอ่า ห้องแรกเราเจ็บไปสองฉะนั้นเราก็จะให้เขาพัก เลยไหมก็อยู่ที่เรา แต่ว่าผมจะบอกว่าในการพัก หนึ่งรอบจะ ฟื้นค่า พละกำลังตรงเนี้ยให้สามช่อง แสดงว่าผมสามารถใช้พวกเขาได้อีกหนึ่งรอบนะครับผม ผมคิดแล้วแหละว่าผมจะพักแท้งเพราะผมจะตัวนี้มาแท้งแทน แล้วก็จะพักกากอยด้วย โอเคสำหรับสัปดาห์แรกนะครับ กับการสอนเบื้องต้นก็ขอจบเพียงเท่านี้ ใครชอบก็ฝากกดไลค์ ถ้าถูกใจก็ ฝากกดแชร์ด้วยนะครับ แล้วเจอกัน บาย